ไหนไหนเรามาเคลียร์กันหน่อยสินาย เราคุยกันว่ายังไง เราคุยกันว่ายังไง <laughs> ฮะ พักผ่อนบ้างนะเราอะ ไม่ใช่พักผ่อนตอนกลางวันนะ พักผ่อนตอนกลางคืน กลางวันนะให้ตื่น กลางคืนนะให้นอน เข้าใจเปล่า วันไหนป๊าป๊าทำงานเย็นเธอค่อยงอแง เพราะป๊าป๊าดูเธอตอนกลางคืน แต่วันไหนป๊าป๊าทำงานเช้า วันไหนป๊าป๊าทำงานเช้า ห้ามงอแง เพราะหม่าม้าดู เข้าใจเปล่า เคลียร์ใจกันหน่อยเซ ได้หลับได้นอนเลยเนี่ยฮะ พอกลางวันนะหลับปุดหลับปุ้ย กลางคืนนะตื่นจะให้อุ้ม หม่าม้าไม่อุ้มเด้อ ปล่อยร้องเด้อ ยังไงเหนื่อยยัง ร้องไห้เหนื่อยเปล่า หมาไม่ใช่เหมือนป๊าป๊านะ มาอุ้มอุ้มอ่ะ ฮะ โอเค ตกลงคืนนี้เอาใหม่ เข้าใจเปล่า คืนนี้ห้ามงอแงครับ โอเค บายบายบกบกชุกชุก ชุกชุก